สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้พบกับวิชาภาษาไทยชั้นมัธยมศึกษาปีที่1นะคะพบกับครูวิภาวัลย์รอดรินครูโรงเรียนบ้านทุ่งศาลาเหมือนเดิมนะคะสำหรับวันนี้นะคะจะเป็นหน่วยของการเขียนแนะนำตนเองนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาศึกษากันว่าเราจะมีหลักการและวิธีการเขียนแนะนำตนเองกันอย่างไรกันบ้างไปติดตามกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับหน่วยนี้นะคะจะเป็นการเขียนแนะนำตนเองนะคะก็จะตรงกับสาระการเขียนนะคะสาระที่2ซึ่งจะเป็นการฝึกให้นักเรียนเนี่ยเขียนสื่อสารโดยใช้ถ้อยคำได้อย่างถูกต้องชัดเจนเหมาะสม และที่สำคัญเกิดความสละสลวยนะคะนอกจากนั้นนะคะทักษะการเขียนของเรานะคะก็จะเป็นทักษะของการเขียนบรรยายประสบการณ์นะคะหรือสิ่งที่เราเคยพบเคยเจอในชีวิตประจำวันของนักเรียนเองนั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับการเขียนแนะนำนะคะความหมายกว้างๆนะคะก็จะหมายถึงการบอกให้รู้ในสิ่งที่เป็นประโยชน์นะคะเพื่อนำข้อมูลเนี่ยไปปรับใช้นะคะสำหรับข้อมูลที่เราจะนำมาเขียนนั้นนะคะก็จะมีทั้งข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริงนะคะแล้วก็ข้อมูลที่เป็นข้อคิดเห็นนั่นเองนะคะก่อนที่เราจะไปดูว่าหลักการหรือวิธีการของการเขียนแนะนำตนเองนั้นมีอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวครูจะมีวิดีโอมาประกอบการเรียนการสอนนิดนึงก่อนที่จะเป็นเรื่องของการเขียนแนะนำตนเองไปชมกันเลยค่ะ
เจนล่ะเจนล่ะหนูชื่อเจนมากับนุ่นแล้วก็มากับโบ นุ่นค่ะ นุ่นค่ะ หนูชื่อนุ่นมากับเจนแล้วก็มากับโบ โบค่ะ โบค่ะ หนูชื่อโบมากับนุ่นแล้วก็มากับเจนลันลันลาลันลันลันลาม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 าออกมาเต้นลันลันลาลันลันลันลาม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 าออกมาเต้น เจนล่ะเจนล่ะ หนูชื่อเจนมากับนุ่นแล้วก็มากับโบ
เพลงที่จบไปเมื่อสักครู่นะคะเชื่อแน่ว่าทุกๆคนนะคะก็คงจะร้องเป็นกันนะคะเราแปลกใจไหมว่าทำไมเพลงนี้นะคะถึงได้ติดหูแล้วก็ คนส่วนใหญ่จะรู้จักกันนะคะเนื่องจากเขามีวิธีการนำเสนอนะคะด้วยถ้อยคำสั้นๆกระชับนะคะการแนะนำตนเองว่าหนูชื่อเจนหนูชื่อโบนะคะหนูชื่อนุ่นนั้นนะคะก็จะมีวิธีการที่ใช้คำง่ายๆนะคะแต่ว่าก็จะมีการ บอกว่าเชิญทุกคนได้ออกมาเต้นนะคะได้มาขยับออกกำลังกายนะคะดีกว่าไปลุ่มหลงหรือหลงใหลกับสิ่งที่ไม่ถูกต้องไม่เป็นประโยชน์นะคะแล้วก็เขาก็เชิญชวนให้ทุกคนออกมาเต้นนะคะอันนี้เป็นวิธีการแนะนำตนเองรูปแบบหนึ่งนะคะของเราเนี่ยยังไม่ต้องถึงขั้นที่จะต้องมาร้องมาเต้นร้องรำทำเพลงแบบนั้นนะคะแต่ว่าครูจะฝึกให้พวกเราได้เขียนแนะนำตนเองกันนะคะก่อนอื่นนะคะในการเขียนแนะนำตนเองนั้นนะคะเราก็จะต้องเลือกเรื่องที่เราจะเขียนเนี่ยโดยให้ผู้เขียนนั้นมีความรู้นะคะหรือประสบการณ์ในเรื่องนั้นมากที่สุดเพราะอะไรนะคะเพราะว่าเราจะได้เขียนสิ่งนั้นได้อย่างชัดเจนได้อย่างถูกต้องเพราะว่าเรามีความรู้ความเข้าใจในสิ่งนั้นนั่นเองนะคะ หลักการที่2ก็คือการวางโครงเรื่องนะคะอย่างเป็นระบบอันนี้เป็นขั้นตอนที่สำคัญมากนะคะจริงๆแล้วพวกเราเคยฝึกการเขียนเรียงความกันมาแล้วใช่ไหมคะการวางโครงเรื่องก็คือการเขียนถึงประเด็นหรือหัวข้อที่เราต้องการจะเขียนนะคะเป็นการกำหนดกรอบหรือโครงกว้างๆเอาไว้นะคะแล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีการเรียงลำดับของเนื้อหานะคะให้เข้าใจง่ายส่วนใหญ่เราก็จะเรียงจากสิ่งที่เป็นสิ่งใกล้ตัวนะคะไปยังสิ่งที่ไกลออกไปนะคะหรือเป็นสิ่งที่ พูดถึงเรื่องที่ง่ายๆแล้วก็ค่อยๆขยายความไปอันนี้เป็นลักษณะของการวางโครงเรื่องนั่นเองนะคะขั้นตอนถัดมานะคะเนื้อหานะคะก็ควรจะเป็นเนื้อหาที่เป็นปัจจุบันนะคะน่าสนใจหรือถูกต้องนั่นเองนะคะส่วนการเขียนแนะนำตนเองของนักเรียนนั้นนะคะความเป็นปัจจุบันก็คือเขียนสมมุติว่าเราเขียนถึงเรื่องของการศึกษาของเรานะคะก็จะมีการเท้าความตั้งแต่การเรียนตั้งแต่ชั้นอนุบาลนะคะชั้นประถมแล้วก็ปัจจุบันของเราเนี่ยเรากำลังศึกษาอยู่ชั้นไหนนั่นเองนะคะนอกจากนั้นนะคะ หลักเกณฑ์สุดท้ายนะคะที่จะทำให้งานเขียนของเรานั้นประสบความสำเร็จก็คือการใช้ภาษาระดับที่เป็นทางการหรือกึ่งทางการนะคะนั้นขึ้นอยู่กับงานเขียนของนักเรียนว่าจะต้องใช้ภาษาระดับใดส่วนการเขียนแนะนำของนักเรียนนะคะเป็นการเขียนแนะนำตนเองนะคะก็ควรจะใช้ภาษาที่เป็นทางการหรือกึ่งทางการนั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับองค์ประกอบของการเขียนนะคะที่พวกเราเคยเรียนผ่านมาว่าควรจะมีส่วนที่เป็นคำนำนะคะส่วนที่เป็นเนื้อเรื่องแล้วก็ส่วนสรุปนะคะ สำหรับงานเขียนแนะนำตนเองเราก็สามารถใช้ องค์ประกอบหรือรูปแบบของงานเขียน3ลักษณะนี้นะคะมาใช้ได้เช่นเดียวกันนะคะส่วนที่1ก็คือการเขียนคำนำซึ่งเป็นการเกริ่นนำนะคะส่วนนี้เป็นสิ่งที่จะทำให้ผู้อ่านนะคะ เกิดความสนใจนะคะเป็นการดึงดูดความสนใจอยากจะให้เขาอ่านเนื้อหาของงานเขียนของเราต่อไปนะคะนั้นการเขียนคำนำนั้นนะคะก็คืออาจจะนำเอา บทร้อยกรองนะคะบทกลอนที่เราแต่งขึ้นมานะคะอาจจะนำเอาบทเพลงท่อนสำคัญนะคะหรืออาจจะนำเอาคำคมนะคะที่ เราประทับใจหรือสำนวนสุภาษิตคำพังเพยที่พวกเราประทับใจขึ้นมานะคะเพื่อเร้าความสนใจนั่นเองนะคะส่วนที่2ของงานเขียนนะคะซึ่งมีจำนวนของการเขียนเนื้อหานะคะจะมีจำนวนบรรทัดอยู่มากที่สุดส่วนนี้จะสำคัญที่สุดเพราะว่าเป็นส่วนที่เราจะขยายความไปถึงรายละเอียดของเรื่องที่เราต้องการจะเขียนนะคะเราจะขยายความจากไหนก็คือจะขยายความจากโครงเรื่องที่เราวางเอาไว้ว่าเราต้องการจะเขียนประเด็นใดบ้างนั่นเองนะคะและส่วนสุดท้ายนะคะก็จะเป็นการเขียนสรุปนะคะส่วนนี้นะคะมักจะเป็นการเชิญชวนหรือโน้มน้าวใจผู้อ่านให้คล้อยตามในสิ่งที่เราเขียนนอกจากนั้นนะคะก็จะต้องสร้างความประทับใจนะคะให้กับผู้อ่านดังนั้นการเขียนแนะนำตนเองของนักเรียนนะคะส่วนสรุปนี้อาจจะเป็นการแสดงความคิดเห็นนะคะอาจจะทิ้งเป็นประเด็นข้อคิดหรืออาจจะนำเอาคติพจน์ประจำใจนะคะมาเขียนแล้วก็บอกถึงความมุ่งหวังหรือมุ่งหมายของนักเรียนก็ได้นะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามา ทบทวนโครงเรื่องกันอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าการเขียนแนะนำตนเองในชั้นเรียนของนักเรียนเนี่ยเราควรจะมีส่วนไหนบ้างนะคะคำนำก็เหมือนที่ครูอธิบายไปเมื่อสักครู่แล้วนะคะว่าควรจะเป็นการเกริ่นนำถึงข้อมูลอย่างคร่าวๆอย่าเพิ่งลงรายละเอียดในส่วนนี้นะคะหลังจากนั้นนะคะย่อหน้าที่2เราก็อาจจะเขียนถึงเนื้อหานะคะเนื้อหาของเราโครงเรื่องประกอบด้วยอะไรบ้างก็จะประกอบด้วยข้อมูลส่วนตัวของตัวนักเรียนเองนะคะไม่ว่าจะเป็นชื่อนามสกุลนะคะที่อยู่ปัจจุบันภูมิลำเนานะคะนอกจากนั้นนะคะก็อาจจะเขียนถึงครอบครัวของนักเรียนนะคะพูดถึงสมาชิกในครอบครัวนะคะว่าประกอบอาชีพอะไรบ้างนะคะมีใครกี่คนนักเรียนก็ใส่รายละเอียดลงมาในหัวข้อในโครงเรื่องนี้ได้นะคะหลังจากนั้นก็จะเป็นประเด็นของรายละเอียดของการเรียนของนักเรียนนะคะว่านักเรียน จบการศึกษาตั้งแต่อนุบาลที่โรงเรียนอะไรนะคะชั้นประถมศึกษาแล้วก็ปัจจุบันนั้นกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่1ที่โรงเรียนอะไรนั่นเองนะคะนอกจากนั้นในส่วนนี้นะคะก็จะเป็นการเขียนถึงบุคลิกภาพหรือนิสัยส่วนตัวของนักเรียนนักเรียนอาจจะพูดถึงจุดเด่นของนักเรียนที่เป็นอุปนิสัยส่วนดีนั่นเองนะคะหรือข้อด้อยของนักเรียนก็อาจจะเขียนเพื่อเป็นการให้ผู้อ่านเนี่ยได้ทำความรู้จักเกี่ยวกับตัวนักเรียนมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะนอกจากนั้นนะคะก็ควรจะเขียนถึงความสามารถพิเศษของเรานะคะว่าเรามีความสามารถพิเศษอะไรหรืออาจจะเขียนถึงความสนใจที่เป็นงานอดิเรกของนักเรียนด้วยก็ได้นะคะ เอาล่ะที่ครูอธิบายจบไปซึ่งเป็นหลักการนะคะครูก็มาสรุปให้เห็นภาพกว้างๆอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าเราควรจะเขียนเนื้อหาที่เป็นข้อมูลส่วนตัวนะคะส่วนที่เป็นรายละเอียดของครอบครัวนะคะนอกจากนั้นก็จะเป็นประวัติการศึกษา นะคะ แล้วก็บางคนอาจจะพูดถึงความใฝ่ฝันนะคะ ว่านักเรียนมีความมุ่งหวังนะคะ ความใฝ่ฝันอยากจะพูดถึงการประกอบอาชีพก็ได้นะคะ อาจจะพูดถึงการตอบแทนบุญคุณของพ่อแม่หรือผู้มีพระคุณของเรานะคะ หรือใฝ่ฝันหรือมีความตั้งใจที่จะตอบแทนสังคมในด้านใดบ้าง อันนี้ก็สามารถนำมาเขียนได้ในส่วนสุดท้ายของงานเขียนแนะนำตนเองนะคะ ค่ะตัวอย่างของการเขียนแนะนำตนเองนะคะ นี่จะเป็นตัวอย่างที่ครูนำมาจากการเขียนการแนะนำตนเอง ซึ่งเป็นการพูดนะคะ แต่ว่านักเรียนสามารถนำมาประยุกต์ใช้เป็นงานเขียนของนักเรียนเองได้นะคะ ส่วนนี้นะคะก็นับว่าเป็นส่วนไหนคะ ขึ้นต้นด้วยบทกลอนแบบนี้ ค่ะ ถูกต้องแล้วนะคะ เป็นการเขียนส่วนนำนะคะของงานการเขียนแนะนำตนเองนะคะ เขาแต่งด้วยกลอนนะคะว่าสวัสดีครับ ผมนี้ชื่อว่าตรง ไม่ได้หลงตัวเองมากเลยหนา แค่ผมหล่อกว่าใครในโลกา แค่ฮาฮาอย่าเครียดซีเรียสเลยนะคะ เห็นไหมคะ ขึ้นต้นด้วยกลอนที่น่าสนใจนะคะ แฝงด้วยมุกตลกเฮฮานะคะ ทำให้ผู้อ่านหรือผู้เขียนเนี่ยเขาอยากจะฟังเนื้อหาของเราต่อว่า เขาไม่ได้หลงตัวเองนะ โอ้โฮ แต่เขาบอกว่าตัวเองเนี่ยหล่อกว่าใคร แต่จริงๆแล้วเขาก็มีการ แก้ต่างนิดนึงว่าจริงๆแล้วก็แต่งเพื่อความสนุกสนานนะคะ อย่าไปเคร่งเครียด อย่าไปจริงจังมากนักนะคะ นี่เป็นลักษณะของการขึ้นต้นของการแนะนำตนเองนะคะ นอกจากนั้นนะคะ เขาก็ในส่วนของเนื้อหานะคะ ย่อหน้าที่2ก็บอกว่าผมชื่อจุดๆๆนะคะ ก็บอกชื่อจริงนามสกุลของนักเรียนมาได้เลย อายุ 13 ปี เกิดเมื่อวันที่ 12 มีนาคม 2548 นะคะ เป็นคนจังหวัดเชียงใหม่โดยกำเนิด คุณพ่อของผมเป็นวิศวกร รับงานทั่วไปไม่เกี่ยงเงินน้อยมาก ส่วนคุณแม่นั้นเป็นแม่บ้านรักความสะอาด ทำอาหารอร่อย ทั้งสองท่านเนี่ยรักกันมานานเกือบ 30 ปีแล้ว ผมมีพี่สาวอีกคนหนึ่ง ซึ่งตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ นักเรียนจะสังเกตว่าย่อหน้าที่2นี้เป็นการแนะนำข้อมูลของตัวนักเรียนเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลส่วนตัวที่เป็นเรื่องของวันเดือนปีเกิดนะคะ นอกจากนั้นก็จะเป็นการเขียนรายละเอียดของสมาชิกในครอบครัวโดยเริ่มจากพ่อสังเกตว่าเขาก็เขียนว่าพ่อประกอบอาชีพอะไรนะคะ พ่อมีอุปนิสัยอย่างไร หลังจากนั้นก็พูดไปถึงว่าแม่นั้นประกอบอาชีพอะไรนะคะ อุปนิสัยเช่นเดียวกัน นักเรียนจะสังเกตว่าเขาจะมีการวางโครงเรื่องโดยไม่เป็นการเขียนปนเปกันไป ไม่สเปะสปะนะคะ นั้นทำให้ผู้อ่านหรือผู้ฟังเนี่ยเกิดความเข้าใจได้อย่างชัดเจน อันนี้เป็นหลักการที่สำคัญนะคะ นั้นค่อยๆเขียนอธิบายไปทีละส่วนนั่นเองนะคะ ถัดมาค่ะ เป็นย่อหน้าที่3นะคะ เมื่อกี้นะคะ ก็เป็นย่อหน้าของการเขียนแนะนำตนเอง นอกจากนั้นนะคะ ก็เป็นการเขียนแนะนำตนเองโดยการพูดถึงลักษณะนิสัยใจคอของตนเองนะคะ เขาแนะนำว่าผมเนี่ยเป็นคนขยัน รักสงบ พบผ่านแต่ความสุข ไม่ชอบทุกข์ ทำแต่ความดีนะคะ ที่สำคัญเนี่ยหล่อเหมือนคุณพ่อเลยนะ ซึ่งตอนนี้ผมกำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนมัธยมวัดนายโรง กรุงเทพมหานคร ชั้นมัธยมศึกษาปีที่1นะคะ เนื่องจากคุณพ่อเนี่ยท่านย้ายมาทำงานที่กรุงเทพ ผมและแม่จึงต้องย้ายตามมาด้วยนะคะ ผมชื่นชอบทุกวิชาที่ครูสอน และตั้งใจว่าจะนำความรู้ที่เรียนเนี่ยมาสมัครเรียนเป็นวิศวกรเหมือนคุณพ่อของผม เพราะสิ่งหนึ่งที่ผมชอบทำอยู่เสมอก็คือ การสังเกตการทำงานของคุณพ่อ และศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีต่างๆ และชื่นชอบการต่อเลโก้เป็นพิเศษนะ จะสังเกตว่าย่อหน้านี้นะคะ เขาเป็นการเขียนอธิบายอุปนิสัยของตนเองอย่างละเอียดนะคะ แล้วก็พูดถึงความใฝ่ฝัน นักเรียนจะสังเกตว่าข้อมูลที่ปรากฏในย่อหน้านี้มีทั้งส่วนที่เป็นข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริงนะคะ แล้วก็รวมไปถึงการแสดงความคิดเห็นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการแสดงความคิดเห็นต่อคุณพ่อต่ออาชีพที่ตนเองใฝ่ฝันนะคะ แล้วก็ทิ้งท้ายด้วยการบอกถึง งานอดิเรกของตนเองนะคะ ว่าตนเองนั้นชื่นชอบอะไรเป็นพิเศษนั่นเองค่ะ มาดูส่วนสรุปนะคะของเด็กชายตรงคนนี้นะคะ ก็สรุปได้ดีว่า ทุกวันนี้ไม่มีอะไรจะดีไปกว่าการทำวันนี้ให้ดีที่สุด เพื่อวันพรุ่งนี้จะได้มีความสุข และไม่ต้องมานั่งเสียใจกับอดีตที่ทำไว้ แล้วเราจะได้รู้จักกันมาก เพิ่มมากขึ้นแน่นอนครับ และหวังว่าเราจะได้ทำงานร่วมกันและเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะคะ จะสังเกตว่าเขาสรุปได้อย่างประทับใจนะคะ โดยการนำเอา คติประจำใจนะคะ ว่าการทำวันนี้ให้ดีที่สุด แล้วก็ขยายความว่าทำไมเราต้องทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะคะ แล้วก็เป็นการทิ้งท้ายโดยการฝากความหวังว่าเราคงจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างที่1ของการ เขียนแนะนำตนเอง แม้จะนำมาจากตัวอย่างของการพูดนะคะ แต่ว่านักเรียนก็สามารถนำมาประยุกต์ใช้กับการเขียนแนะนำตนเองได้นะคะ เอาล่ะ เรามาดูอีกสักหนึ่งตัวอย่างนะคะ เป็นการแนะนำตนเองนะคะ เป็นการเขียน อันนี้จะเป็นตัวอย่างของนักเรียนผู้หญิงกันบ้างนะคะ สำหรับตัวอย่างนี้นะคะ ก็เป็นตัวอย่างที่บอกว่า เป็นการสังเกตก่อนนะคะว่าเขามีการแบ่งออกมาเป็นย่อหน้าอย่างชัดเจนนะคะ นั้นการเขียน1ย่อหน้าก็คือการเขียนใจความสำคัญใจความเดียวนะคะ ที่สำคัญแล้วก็ ค่อยๆเขียนอธิบายขยายเนื้อความ แสดงว่าเขามีการวางโครงเรื่องมาก่อนนั่นเองนะคะ โดยเขาขึ้นต้นย่อหน้าที่1ว่า ตัวฉันเนี่ยชื่อปารนันสอนอ้อนแอนอรชรเป็นสาวเชียงใหม่ ใครๆต่างก็รักฉัน เพราะตัวฉันนั้นน่ารักสดใส อันนี้เป็นการเปิดเรื่องนะคะ โดยการ เกริ่นนำว่าตัวเราเองมีลักษณะเด่นอย่างไรก็นับเป็นการเขียนคำนำนะคะ นอกจากนั้นนะคะก็เป็นการขยายความรายละเอียดในย่อหน้าที่2นะคะบอกว่า ฉันเนี่ยชื่อเด็กหญิงปารนันสอนจีรโรจน์นิตินะคะ จีราโรจน์นิธินะคะชื่อเล่นชื่อป่านอายุ13ปีนะคะภูมิลำเนาอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ มีพี่น้อง3คนนะคะเป็นผู้หญิงทั้งหมดฉันเป็นพี่คนโตอันนี้เป็นการให้รายละเอียดของตัวเขาเองนะคะแล้วก็พูดถึงครอบครัวที่เป็นสมาชิกก็คือพี่น้องเล็กน้อยนะคะย่อหน้าที่3พูดถึงเรื่องของการศึกษานะคะเขาพูดไว้ว่าฉันสำเร็จการศึกษาระดับประถมศึกษาจากโรงเรียนภาคเพียรวิทยาปัจจุบันฉันศึกษาที่โรงเรียนรักดีวิทยาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่1นะคะนี่พูดถึงการศึกษาเล็กน้อยนะคะนอกจากนั้นมาย่อหน้าที่4นะคะก็พูดถึง สิ่งที่เขาชอบหรือไม่ชอบก็บอกว่าฉันชอบเรียนทุกวิชาและตั้งใจไว้ว่าเมื่อเรียนจบจะเป็นครูเพราะฉันชอบถ่ายทอดความรู้ให้กับผู้อื่นฉันเป็นคนที่รักสงบและเป็นคนมองโลกในแง่ดีเพราะสิ่งดีๆจะทำให้ฉันมีกำลังใจในการดำเนินชีวิตในแต่ละวันนะคะส่วนสุดท้ายนะคะย่อหน้าสุดท้ายพูดถึงความสามารถว่าความสามารถของฉันมีหลายด้านทั้งด้านวิชาการและกิจกรรมเช่นการอ่านทำนองเสนาะการแต่งร้อยกรองการร้อยมาลัยนะคะแล้วก็การว่ายน้ำนะคะอันนี้เป็นส่วนของการเขียนแนะนำตนเองอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ ยากไหมคะ นะคะจริงๆแล้วน่าจะไม่ยากเพราะเราน่าจะมีความ เข้าใจหรือรู้ข้อมูลที่เป็นรายละเอียดของตัวเราเองนะคะเพียงแค่นำมาเรียบเรียงตามโครงเรื่องที่เรากำหนดนั่นเองนะคะดังนั้นในสัปดาห์นี้นะคะครูก็เลยมีใบงานนะคะในการเขียนแนะนำตนเองของนักเรียนนะคะโดยครูก็ในใบงานครูก็จะแบ่งเป็นใบงานของนักเรียนชายและใบงานของนักเรียนหญิงนะคะก็จะเป็นในรูปแบบของการเขียนแนะนำตนเองแบบนี้นะคะ ให้นักเรียนใช้หลักการและวิธีการที่ครูได้อธิบายไปข้างต้นนะคะแล้วก็หลังจากนั้นก็วางโครงเรื่องก่อนนะคะว่าเราจะเรียงลำดับโครงเรื่องเราต้องการจะเขียนแนะนำตนเองในหัวข้อประเด็นใดบ้างนะคะหลังจากนั้นก็นำโครงเรื่องมาค่อยๆขยายความนะคะแล้วก็ใส่รายละเอียดใส่การแสดงความคิดเห็นความมุ่งหวังนะคะแล้วก็ส่วนสุดท้ายนะคะทำให้ผู้อ่านเกิดความประทับใจในงานของเราก็อาจจะนำในส่วนของ คติประจำใจนะคะหรือการพูดถึงความใฝ่ฝันนะคะของนักเรียนเองนะคะทิ้งท้ายให้ประทับใจผู้อ่านนะคะครูเชื่อแน่ว่าลูกๆของครูนะคะจะสามารถฝึกทักษะของการเขียนแนะนำตนเองให้ได้มากที่สุดนะคะเพราะเชื่อแน่ว่า ทักษะนี้จะเป็นอีกกระบวนการหนึ่งนะคะที่ฝึกการใช้ภาษาไทยของนักเรียนนะคะโดยการนำเอาความรู้ความเข้าใจนะคะมาเรียงร้อยถ้อยคำแล้วก็สิ่งที่ครูมุ่งหวังที่สุดก็คือให้พวกเราได้ใช้ภาษาได้อย่างถูกต้องได้อย่างชัดเจนนะคะถ้าเราใช้ภาษาได้อย่างถูกต้องและชัดเจนนั้นนะคะก็จะทำให้การสื่อสารของเราสัมฤทธิ์ผลนั่นเองนะคะ ค่ะก่อนที่จะ จบใน วิดีทัศน์ประกอบการเรียนการสอนในวันนี้นะคะก็อยากจะฝากข้อคิดให้กับ ลูกๆทุกคนนะคะว่าไม่มีมีดเล่มใดที่ลับแล้วไม่คมนะคะนั้นนักเรียนทุกคนก็เปรียบเสมือนมีดนะคะที่ทั้งคุณพ่อคุณแม่นะคะแล้วก็คุณครูเนี่ยก็อบรมสั่งสอนมานะคะนั้นในส่วนของวิชาภาษาไทยนะคะมีดที่เป็นมีดประจำตัวของนักเรียนนะคะครูวิภาวัลย์ก็ ค่อยๆนะคะฝึกค่อยๆลับความคมนะคะนักเรียนก็จะกลายเป็น คนที่มีความคมในการใช้ภาษานะคะคือใช้ภาษาได้อย่างถูกต้องนะคะได้อย่างเกิดประสิทธิภาพนั่นเองนะคะก็ขอให้กำลังใจนะคะให้การเรียนการสอนในช่วงนี้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะหากนักเรียนมีข้อสงสัยใดๆนะคะก็ เข้าไปดูในวิดีทัศน์ประกอบการเรียนการสอนของครูวิภาวัลย์รอดลินได้นะคะที่ช่องครูอ้อยวิภาวัลย์นะคะซึ่งครูก็ได้จัดทำวิดีทัศน์ประกอบการเรียนการสอนนะคะของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่6จนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่3เอาไว้นะคะนักเรียนก็สามารถใช้เวลาว่างของนักเรียนในช่วงนี้นะคะได้ศึกษาเนื้อหากันนะคะ ก็หวังว่าพวกเราจะได้เรียนกันอย่างมีความสุขต่อไปนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอสวัสดีค่ะพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะสวัสดีค่ะ